เอ ไอ ไม่จับ <laughs> พี่น้องมาเบิ่งรถเลยผมมาซื้อรถบ้านนะครับนี่เป็นกะดนๆได้เทื่อนะครับแต่ว่ารถบ้านเราก็มีอยู่นะครับ ถ้าใครเบิ่งรถอยากเบิ่งสภาพเต็มๆให้ไปเบิ่งนิพนธ์ออโต้คาร์ช่องทั้ง YouTube นะครับแล้วก็ไปเบิ่งแล้วค่อยตัดสินใจนะครับอยากเบิ่งเต็มๆของผมที่เบิ่งแต่บองลอกมองล่างไปแต่ถ้าเกิดอยากได้เบิ่งเต็มๆรีวิวจุดไหนตำหนิตรงไหนเอาให้ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วไปเบิ่งใน YouTube ช่องนิพนธ์นะมามาบัดนี้มาเบิ่งอันคันนี้เฮาสิเอาไปพุ่นแล้วเนาะเห็นบ่พุ่น
งานครับ
คันนี้มันก็ต้องโหลดมันโหลดเตี้ยมาเดี๋ยวเราปรับสภาพนะครับปรับสภาพขึ้นให้
ตัว X Series
ตัว X Series รถมือเดียวป้ายแดงครับเดี๋ยวเฮาสิ
หมื่นกิโล
เออเท่าไหร่นะ
หกหมื่นกิโล
หกหมื่นกิโลมาเบิ่งภายในมามา สวยๆมันเดิมๆเดี๋ยวลูกค้าเพิ่นไปเอาเอกสารอยู่เนาะครับเนาะ ก็ตัดสินใจซื้อเพิ่นและล่ะเนาะ ซื้อรถแพงก็ซื้อ <laughs> มาเอามาเบิ่งภายใน
คอนโซลนะครับ
อืมสวยเพิ่นนี่แต่ก่อนเพิ่นอยู่เมืองนอกนะครับเพิ่นซื้อไว้แล้วบ่ค่อยได้ขี่นะครับที่นี่ก็มีกลับมาก็เลยมันจะขายออกนะครับอืม ก็เป็น เอฟ ซี นี่แหละนะครับเพิ่นก็เลยโทรมาบอกว่าอยากขายรถนะครับ มาเบิ่งให้แหน่ครับเพิ่นก็ค่อนข้างจะแพงจักหน่อยแต่เฮาก็ขายแพงคือกันนะครับพี่น้องซื้อแพงขายแพงตามธรรมดาก็บ่ ก็บ่ปานใดเนาะ
การันตีรถบ้านแท้นะ
อ่ะ รถบ้านแท้ ใช่รถบ้านแท้นะครับนี่ ท้ายเดิมนะครับ ท้ายเดิมเดี๋ยวท่อเขาเปลี่ยนให้ใหม่เนอะคันนี้ ท่อเธอเปลี่ยนให้ อะไรนี่ แต่ขี้ตมสินั่นจักหน่อยครับพี่น้องรถคันนี้ก็คือถือว่ารถเป็นรถบ้านเนาะไปดูห้องเครื่องไปมานิพนธ์ วิ่งเท่าไหร่ไปมามาดู
นะครับเลขไมล์
นะมาดูเลขไมล์หน่อย ปั๊บ ปึ๊บ เท่าไหร่ เอา เดี๋ยวกดก่อนหกหมื่น
หกใหม่เลยนะครับหกหมื่นกิโล
อ๋อหกหมื่นกิโลก็โอเค
มันบอกให้เตือนให้เข้าศูนย์นะครับ
เราติดลบไปแล้ว อ่าหกหมื่นสี่พัน
หกหมื่นหนึ่งพัน
หกหมื่นหนึ่งพัน สี่ร้อย
หกหมื่นเอสครับ
เออ
เลขไมล์
หกหมื่นเอ็ดอ่ะบอบได้ขาดแต่เขาจะหุ่มมาใหม่ซื้อเด้อนี่ รถบ้านสวยๆนี่ครับนี่นี่เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดอยู่ร้านเนาะครับเนาะ
รถบ้านแท้นะครับดูนะครับนี่ข้างประตูมีหมวกแบ็กซี่
อืม อ่ะ อุ้ยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องไปเดินไปรอห้องยางไปถา X Series ปั๊บปึ๊บปั๊บปุ๊บโอ้สวยอยู่คันนี้ แล้วก็ มาดู มีตำหนิตรงไหนบ้างมาโอ้ห้องเครื่องคือไม่ได้ล้างนี่คือรถบ้านนะพี่น้อง สิบอกให้ว่ารถบ้านเนี่ยก็คือเขาบ่เขาบ่ได้ทำความสะอาดแต่ถ้าเป็นรถเต้นแล้วสะอาดทั้งเขาเอาไปมีกำไรเนาะเขาก็ต้องเฮ็ดให้เนาะมีข้อตำหนิตรงไหนบ้างนี่น็อตน็อตนี่ นะครับน็อตตัวนี้ไม่สวยเดี๋ยวเขาหาเปลี่ยนให้ใหม่ มีสี่ตัวนะสี่ตัว นอกนั้นก็สวยเดิมรถบ่เคยจมน้ำน้ำท่วมบ่เคยมีนะครับรถบ่ค่อยได้ขี่แน่นอน
น็อตฝา
นะครับรถฝากระโปรงไม่มีขยับนะมีท้ายนิดเดียวที่แกบอกว่าแกทำมาเนาะ หน้าตาเดิมหลังเดิมท้ายเดิม เอาเป็นว่าคันนี้คือรถบ้านเดี๋ยวสิรอเบิ่งก่อนนะครับ ว่าเฮาไปแล้วสิไปเฮ็ดออกมาแบบใดงามๆฝากติดตามนะครับรถคันนี้ก็ถือว่าสวยรถบ้านมือเดียวป้ายแดงซื้อไปใส่พี่น้องบ่แม่นซื้อไปซ่อม